กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งลาวทั้งไทยอยู่ต่างประเทศ อยู่สุหมองสุบอน สำบายดีท่านที่เขามาเบิ่งมาชมตอนบ่ายๆในขณะนี้คลิปนี้ก็จะนำเสนอ
ถ้าอายุหนึ่งอ่ะ ถ้าอายุทางการเซ็น
ร้านไส้คนโปรด ของสาวแพงยังบ่สวงบ่เศร้าย่างฮอดบ่ได้
ไปโรงพยาบาลพี่น้อง
ป้าเมาก็เลยว่าโทรเอาน้องทรายมาเท่าคำแดง
ให้ดอกของมือเนี่ย
สบายดีพ่อ
เออ
ดีดีออโต้ไทย
แม่พี่น้อง
ต้องเงิน
ถ้ามีสเปรย์แบบนักกีฬาได้เขา
อันนี้ฮะมันไข่นะ
คำแดงเอ้ยมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้
ลงมา
มาดีพี่น้อง
มาพาร้านไปหาหมอนี่ว่าไปเอ็กเบิ่งซะก่อน
สิไปเอกเบิ่งมันบ่เซาพี่น้องเอ้ย
จากไหนมันสิพี่กงพี่การ
แบบ
สิพี่การมาให้สาวแพงเลี้ยงอีกบ่มี
แสดงภาพยนตร์บ่
บ่มีไผเอานี่นี่มันบวมนี่
บ่ นักกีฬาได้มันล่มนะสเปรย์เขานะดีดีเ
นี่
อืม
ขาแล่นมาปฐมพยาบาลสีตา
แบบว่าล่มเข่าทบมันได้พี่น้องนี่
บ่มันบ่มีอัน แต่ตอนเจ็บใหม่ๆน่ะมันบ่มีผู้ดึงแบบว่าผู้เชี่ยวชาญดึงน่ะ
ดึงแห้งๆนะดึงแบบ
บ่แล้ว
โถกได้
นักกีฬาน่ะมันสิมีอันดึงบิด
แม่น
ดึงบิดดึงเอียงดึงอ่ะน่ะ
แล้วก็สเปรย์เขาน่ะสีตาตา
อ่า
แบบล่มทบเข้าพี่น้องเมื่อวานนี่นะเพิ่นล่มนะท่าล่มเพิ่นนะ
โดดขึ้นแลนตกลงมาพี่น้องมันมันหับน้ำหนักบ่ได้ บุบลงเลยลุก
จะคือเดียวเตะกระเตาะนี่
บึบลงเลยแล้วลุกขึ้นบ่ได้เลย
โอ้ย อันนี้ก็เอา
งานนี่ก็ต้องเบาแพงอีกแหละบ่ได้อยู่ได้เศร้า ไปพยุงกันไปหาหมอพี่น้องเพราะต้องใส่กำลังแห้งผู้ชาย ของอย่างบ่ได้เลยได้นี่
เมื่อคืนนี่แม่ลิงไอ้ เมื่อคืนนี่ไปเทื่อหนึ่งไปเข้าห้องน้ำ
แม่ลิงพยุงไป
เออจนสิจนอยากหายมันเจ็บแฮง
โอ้ยมิ้นควันไทยได้บ้าน
เมื่อคืนนี่แม่ลิงมานอนเป็นโม
เอาอยู่หาเมีย เอาอยู่บ่เมีย
เอาหะแล้วเอาโลดนี่อย่างนะ ถือไปโลดเอาใส่ถุงยางนะไป
มิ้นยังวะ มิ้นขี่ม้าบ่
สิไปเอ็กเบิ่งพี่น้องคันสิได้ จักมันสิเป็นอะไรละคันมันเป็นหนักก็ ยันหมอเพิ่นให้นอนกัน
ติดตามอาการเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ็บหรือเปล่าเนี่ย
ปฏิเจ็บบ่ยากบ่ซ่าเมื่อวานนี่นะจุดประสงค์น่ะสิไปอันยามหมู่วานนี่นะ หมู่กะย่างไฟอยู่ ปัดบ่ฮอดซ้ำฮักกะครึ่งทาง
นั่นน่ะ อยู่เตียงนั่นน่ะ ตู้ใหญ่ข้างประตูใหญ่
ไอ้บอยอันเอาไก่ออกแล้วเอาโฟมมาสั่นถิ่มอยู่
ก็สิไปเอ็กโกเบิ่งว่าเป็นจังใดจังใดนะสิได้ฮู้อาการพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่ท้ายบ่หรือ
ให้เท้าแดงพาไป อยู่ในพุตี้
นั่งย่อนได้
นั่นก็
ก็ให้นั่งทั้งหน้าบ่
นั่งหนาไปเลย
เออมันฮ้อนแล้วเว้ย
นั่งหนาไปแล้ว นอนกันได้
นั่งหน้า
บ่เอาไปนะผ้าห่มนี่
ให้น้องชายพาไป
ผ้าห่มมันนั่นแหละ
น้องชายก็เฮ็ดงานอยู่ห้านผู้มามามาว่ะ
เพราะว่าเนี่ยก็พาไม่เฒ่า
ฮะ
ก็ป้าไปเมื่อวานนี่
ไปหาหมอน่ะ
เก่งเก่งกอกไปหาหมอน่ะ
โพนเมื่อนี้พันล้านอีกแหละ
เออ
สาวแพงสิ ถือโอกาสพอได้ไปแล้วก็สิซื้อน้ำมันมานำ ตัวหมอนกับผ้าห่มนะเอาเข้าในขี้พุ่นจีอันถือ สาดนะไว้นอกอันคำแดง สาดไว้นอกบ่เป็นหยังสาดนะ มันสั่นได้ <coughs> เท้าแดงนี่เพิ่นสิอยู่ใกล้แน่เพิ่นอยู่เขตอัน
เป็นขั้นเอาไปโน่นแหละ
ใกล้ปากซองนะพี่น้องเพราะอ้ายใหญ่นะอยู่ใกล้อยู่สวรรค์ น้องชายกลางก็อยู่สวรรค์
มันว่าซี่มันยาน
อยู่ใกล้ ย่านก็ตามไปเอ็กโลด มันบอกเขาโบกหมอเพิ่น ฉีดยาให้เพิ่นดึงให้เพิ่นฮู้จักดอกหมอน่ะ กลึบแล้วแหละ เฮาผัดบ่แม่นหมอเนาะพี่น้องเนาะคันสิไปดึงไปถกก็ย่านมันพิษไปอย่างใหญ่อีก คันหมอมาเพิ่นเฮียนเชี่ยวชาญเพิ่นฮู้จัก
ปลารุ่นได้จ้ะ
บ่บ่ฮู้ดอกบ่บ่บ่น่ะดอกอันปลารุ่นน่ะเกี่ยวกับเส้นอันน่ะ อันนี้ย่านมันโบกกระดูกนะ มันจังไข่น่ะ
ไปเลยป่ะ ไปเกิด
เอาแต่แม่เกิบ
เกิดมึงได้หาม
ไปใส่เกิบไปยัง
นี่มาครับ
โอน
คือว่าไทยเกิด
เรื่องเรื่องอย่างไว้
เครื่องแห้ง มันรุดโบกเทิงนะมันบ่แม่นโบกหลุมนี่
เออมันรุดโบกมันอ่อน
โบกเทิง
ไม่มีกระเทียมตัว
เออ
มันไข่ช่วงเทิงพี่น้องไข่อึ้งลึงอยู่
ฟ้านี่เฟี้ยวเลยเนี่ย
ฟ้าเลยขึ้นบ่ได้
นั่นแหละเนี่ยว่าคันบ่ซอ
มึงเหี่ยวเลยหาม
ว่าจะลงทางไหน
ว่าไปเหี่ยวนะแม่ขึ้นรถมาเสียงเหี่ยว
บ่ได้ปวดเหี่ยวสิให้ไปเหี่ยวอันผู้อัน น้าสาวก็ได้
กินก่อนไหม
เนาะมึงเหรอ
ขับเบาะมันก่อน
นี่ข้างใน
เอาไปสักนะเอ้ยไปสักให้เธอเน้นอยู่ในกันขู่ของน้ำนะ
เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวเมื่อน้ำล้างสิไปเอาใบอ่ะนะอยู่หน้าไซสะดำ
อยู่ในตู้
ตู้หน่วยได้แหละ
ตู้ใหญ่
อืมไปแหวเอาเด้ออีนางสะให้เอื้อยเมื่อน้ำล้าง
เอาขี่รถจักรไปเอามาหอดแล้ว
ฮะ เออ
บริษัทยาแกบริษัทยาแล้วจะเค็มเลยบอก
ฮะกินแต่ยา
คืนเป็นยามมะเร็ง
บ่พาเอาเฮ็ดหยังยันหมอเพิ่นติ
ผ่าที่ปากก่อน
มีแต่กินยาดีเสร็จนั่น เม็ดหนึ่งกับแก้ปวดเมื่อคืนนี่ค่ะ
เอาน้ำมันแล้ว
ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งติดตามชมว่าบ่าวกัปตันนี่
ก็
สิมัน
จะอาจจะเป็นพิการตลอดชีวิตจ้ะ
มันสิรุดโบกบ่หรือมันสิจังใด
เอาโทษโทรศัพท์มาแน่นะอยู่อยู่เคาน์เตอร์นะ
ถ้าเป็นพิการตลอดชีวิตเสร็จจะในบ้านไปสิเรียก
ฮะ
แม่นะครับเปิดปุ่มซับมาโนครัวแน่
เมียกับผมมี มันยังเลี้ยงเลยครับหับเลี้ยง
แม่ลิงลิงว่ะ
เลี้ยงเลี้ยงก็ไปเลี้ยงเด้อ
แม่ลิงลิงว่าหาบเลี้ยงอยู่คะแนนอย่าเจ้าสู้ว่าซั่น พอจีเจ้าสู้จังได้พิการว่าซั่น
นอนเมียก็ยังยาก
เลี้ยงคนพิการใครกว่าเจ้าสู้ว่าสันแม่น้องลิงลิงว่ะ ป้าโธ่
แล้วจะได้พ่อจะรอพิการดีๆเป็นไหน เฮ้ย
พิการเขาก็บอกเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกลับมาเจ้าชู้เนี่ย ไปยอมแล้วยังยานอยู่ ก็บอกให้แล้วพิการนี่กลับมาเจ้าชู้คือเก่าซะ
สิมาให้เศรษฐีเศรษเหนียวบ่
เออมา
ส้มขี่ส้มเหนียวบ่ไหวเลยนะ
มันเหี่ยวบอยเลย
แม่น
กระลำลำพอ
โลดนะเอาเขา
ลำพอเอวคนละบาทบาทเจ้า
สิขี่รถไปซะบ่ รถจักรนะคือบ่เขาไว้ เอาเขาไว้วังในพุ่น ฮะ ฮะ
เขาสิไปธนาคาร
นี่เออสิไปธุระน้ำบ่
ไปธนาคาร
เอาขี่รถจักรไปน้ำสนะขั้นวันนั้นน่ะ แล้วสิไปพ่อกันอยู่ตีพะสิเป้ากันลงนะได้บาทนี่ เออกับอีนางเออ มันคือคำเลย อาจารย์ต้องมีสองคนได้นั่งรถใหญ่นะ เพื่อไปหอดก่อนที่ได้ส้มลง ต้องอีส้มแพงไปน้ำกระตันกะ
ถ้าแม่นว่าเราจักออกไปเอามาให้แล้วได้แล้วเว้ยหันเรือนี่อยู่ ฮะ
แวกก็แวกว่าคราวเดียว เอาสิไปแวกปื้มซัมมโนครัวอยู่เฮือนประดำ
มาฮอดเลยพี่น้องรอคิว รอเขากวดเนาะ ท่านหมอเพิ่นว่าสิส่องรังสีให้ สิส่องรังสีให้อยากรู้ว่ามันกระดูกแตกหรือบ่แตกเนาะ
รอลูก
รอลุ้นเนาะพี่น้องรอผลตรวจออกมา คะแม่นว่า ว่าเขาใส่กันบ่ได้บ่ได้เมียดอกสัตว์ พี่น้องผลตรวจออกมาแล้วยกขึ้นอยู่เบาครับ
บ่ทันละตายเห็นกระดูกก่อน
เนี่ย
ว่าวกวนนะลิพอทันตายเห็นกระดูกก่อนแล้วมันนะ
เอ
เดี๋ยว
อเอาเลยบอกมึงอยู่นี่
อย่าเพิ่มยูยับไปก่อน พี่น้อง ท่านหมอเพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยัง กระดูกก็บ่ได้บวมบ่ได้แตกได้หักแต่มันผิกน้อยหนึ่งเนาะเมื่อเพิ่นเอายาให้กับเอายาเมื่อทายาเมื่อกินเดี๋ยวก็หายเพิ่นว่า
ใช้เวลาสองเดือน
โอ้ยยังบ่ฮู้จะว่ากินยามื้ออื่นก็เยอะย่างได้แล้วบ่จักมึงนะ ไปท่านหมอว่าไปป่อนเอายาแล้วก็เมื่อได้
คันย่างได้ก็สาธุ
เอาเอาเมื่อให้ป้าเมาเบิ่งแม่เบิ่ง
ใส่ก่อนติ นี่ก็ท่า
เอายามาเรียบร้อยนะพี่น้องจะพากันเมื่อบัดนี้
เบิดเท่าใด
เบิดอยู่แสนปลาย
เพิ่งอีกนะ
โดย
นะกูแห้งไปได้ข้างนั้น เห็นคนพิการพี่น้องเอ้ย
หมอกะ
บ่ได้พบได้พ่อจักเทื่อ
มาห้องหมอนี่เนี่ยซาแพงนะ แบบว่ารู้สึกดีนะพี่น้องหมอกะ ต้อนรับอย่างดี ดูแลดีเนาะ อ่าถ้าเฮามาห้องหมออัน หลัดห้องเฮาเนี่ยมันก็สิบ่เสียแพงเนาะพี่น้อง บ่เสียแพงเบิดแสนแสนปลายเนาะพี่น้องก็ สี่ห้าร้อยบาทเนาะ ก็สิได้เมื่อกันเนาะบัดนี้เนาะ ก็ ยังดีเนาะบ่าวกัปตันก็ยังโชคดีหลายเติบ เข่าบ่ได้แตกแล้วก็บ่ได้บวม บ่ได้บวมบ่ได้ร้าวบ่ได้แตก เพียงแต่มันพลิกซื่อๆ
เอ็นผีเสียงเอ็นผีก็
อืม เส้นเอ็นพลิก
คือบ่ท้ายอันนั้นน่ะ
หืม
ถ่ายแพงนั่น
ใช่อีก โอ้ย มึงสิอย่าบอกนะไล่ต่อไปเป็นมึงอย่าให้ผ้ามาอีกเด้อ อ่าคันเร่งมึงยังข้างอยู่วานนี่ <laughs>
โอ้ยพี่น้องบ่อยากเป็นลายต่อไปดอกเนาะตอนนี้ก็ หนักแล้ว
จำนี่ก็เงาแล้ววะ
กินยาหุ้มใบบักหุ่งเทศ
อืม
ขอโทษอะไรหุ้มใบบักหุ่งเทศที่ใกล้ๆอยู่
เพิ่นว่าหุ่งเอาใบมะหุงเทพมาห่มนะมันไข่เนี่ยพี่น้อง มันย่านเนี่ยเนาะบายได้เมื่อคืนนี่บายบ่ได้ ไอ้เขาอยากไปซื้อของ
เอาไปต่อก่อน
เบิ่งอะ
จะไปกินอยู่ไส พี่น้องหลังจากมาแต่โรงพยาบาลแล้วมาแวะซื้อของเลยเนาะพี่น้อง ไปหาซื้อสวรรค์กระแทกให้เมื่อให้เคยเถา เคยเถามักเหตุงานแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นกับบ่ทันมีมีแต่ไปยืมแต่ลุง ไปยืมแต่ลุงของลุงแดงเนาะมื้อนี้ เอาสะสมเงินได้โฮมเงินได้แล้วสิมาซื้อบาดนี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอันเท่าใดเนาะบาท เอาความเอาความแห้งให้มันกระแทกอาณาอาณาได้ได้อ้าย กระแทกปูนได้ได้
ได้อยู่เนี่ย
ได้บ่
นั่นเท่าไหร่ เนี่ย นั่นเท่าไหร่
น้องเดินทางกลับแล้วหลังจากซื้อเครื่องซื้อของแล้วแล้วเนาะ บ่ได้นอนค้างคืนพี่น้องโชคดีเลยเติบ เกือบสาวแพงได้มานอนเผาลานอีกพี่น้อง
ดีหลายเติบบ่ได้บ่ได้เป็นหยังแห้งสินอีกเอ็นอีก
อืมบ่ได้นอนห้องหมอก็แปลว่าโชคดีเนาะนอนห้องหมอมันก็มันก็มุดมัดเด้อเนาะพี่น้อง
มันมัดแล้วมันบ่สะดวกสบาย
<laughs>
ห้องน้ำก็บ่มีสะโพกบาดนี้
เดี๋ยวจะได้
สิไปนั่งแนวนั้นก็บ่ได้แล้วได้นั่งอยู่นั่นเลยแหละ
อืม คาดว่าคานเอาอยู่เฮือนเฮายังไคอยู่เด้
เรือนเรายังมีสะโพกยังยังได้เหยียบ
ไป ไปไปคานอยู่พุ่นเนาะมัน มันก็เปื้อนเนาะมันคนเข้าตลอดมันบ่ค่อยแห้งเด้ เอานี่สาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อสบายด
จักสิจักมือเนาะพี่น้องเนาะจักสิจักมือจังสิเซา
ี โดย บอกกลับก็รอติดตามเบิ่งเนาะจักสิจักมื้อ
สองเดือน
เอฟ ซี บอกว่าพอเพิ่นเป็นแบบบอกกัปตันใช้เวลาอยู่สองเดือนเนาะจ้ะ หากของบอกกัปตันนี่คือสิบ่เฮิงดอกพี่น้องเพราะว่าผมไปกรุงเทพเมื่อเช้านี่ก็ติงได้แล้วเนาะ ก็ติดตามนะว่าสิจักมื้อยันเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีบ่จัก <laughs>
เอาหมอได้ซะหมอว่าแนวใดพ่อพ่อหมอซะบ่
โอ้ถ้าอะไรก็เศร้าบ่ยากดอก